สวัสดีนะครับ คลิปนี้ก็จะมาเปลี่ยนหน้าจอแล้วก็ เอ่อ เปลี่ยนบอดี้นะครับ เพราะว่าก็จะเอาบอร์ดอีกหนึ่งตัวไปใส่ โทรศัพท์อีกหนึ่งตัวนะครับ เพราะบอดี้ตัวนี้ปุ่มข้างมันเสียนะครับ ผมก็จะทำการย้ายบอร์ดไปเลยครับ ตัวนี้จะเป็นสายแพนหน้าจอ แล้วก็ไปซื้อหน้าจอสีดำนะครับ เพราะว่าบอดี้มันเป็นสีดำมาครับ มันจะได้กลมกลืน จะได้สวยๆนะครับ ก็ two in one นะครับ จากสองเครื่องเป็นหนึ่งเครื่องนะครับ ตัวนี้ก็ซื้อหน้าจอก็ลอง test หน้าจอก่อนนะครับ เพราะว่ามันใช้ได้หรือไม่ได้นะครับผม ถ้าลอง test แล้วก็ ถอดหน้าจอแล้วก็ถอด เอ่อ น็อตให้หมดเลยครับผม เอาพูดง่ายๆก็เอาบอร์ดตัวสีขาวครับ ไปใส่ตัวสีดำนะครับ นะครับทำการ ย้าย บอร์ดนะครับ น็อตมีความสั้นความยาวที่เท่ากันนะครับ เพื่อนๆ แล้วก็ถอดถัดซิมนะครับผม แล้วก็ลูดรอบตัวเครื่องครับ แล้วก็ ตัวนี้ครับบอดี้มันก็หลุดมาด้วยนะครับ ตัวนี้เราก็จะไม่ใช้มันเลย นะครับ อันนี้ก็ถอดแบตนะครับ แล้วก็ ย้ายบอร์ดตัวนี้นะครับ ไปใส่อีกหนึ่งตัวเพื่อ ให้มันใช้ได้นะครับ เพราะบอดี้ตัวนี้ปุ่มปิดเปิดมันก็ กดไม่ได้นะครับ ผมก็ พอดีมีบอดี้สีดำ นะครับ ตัวนี้เราก็ไม่ใช้เลยนะครับ แล้วก็ทำการย้ายบอดี้มาอีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้ผมได้ถอดเตรียมไว้แล้วนะครับ มีซากครับ เก็บอะไรไว้นะครับ เพื่อให้มันใช้ได้ ตัวนี้ก็ย้ายบอร์ดย้ายแบตเข้ามานะครับ ตัวนี้บอดี้มันก็เอ่อเป็นบอดี้เก่านะครับ ไม่ได้ว่าซื้อใหม่นะ แต่เพียงให้ สวิตช์ปิดเปิดใช้ได้ volume กดใช้ได้นะครับ ทำการย้ายแล้วก็ขันน็อตให้หมดเลยนะครับ ก็เอาง่ายจากเปลี่ยนมือถือที่ ไม่สวยไม่สวยนะครับ ก็ทำให้มันสวยได้นะครับ จากเป็นเครื่องสีขาวก็เป็นเครื่องสีดำไปแล้ว เปลี่ยนจอ เปลี่ยนบอดี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น เป็นซีลยางนะครับ กันฝุ่น ตรงหน้าเลนส์กล้องนะครับ ก็จัดระเบียบให้มันกลมๆ ก็ ล้างกาวนะครับผม รุ่นนี้ก็นานมากครับ ถ้าเป็นโอ้โหหลายปีที่แล้วก็ถือว่าเป็นพระเอกนะครับ คนก็จะใช้เยอะ เจ็ดเจ็ด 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 โปร เจ็ดเจ็ด พัทนะครับผม ก็ย้ายตัวกันฝุ่น ตรงรูลำโพงนะครับ ย้ายเอามาใส่อีตรงหน้าจอ อันใหม่นะครับ ที่เราจะเปลี่ยนหน้าจอตัวนี้ครับ หน้าจอเดิมมัน มันติดแต่ว่าสีมัน มันมืดนะครับ มันติดอยู่ครึ่งจอนะครับ มันมืดมืด ก็ทำการเปลี่ยนนะครับ แล้วก็ลงกาวนะครับ กาวรอบๆตัวเครื่องนะครับ รุ่นนี้ก็นานแล้วนะครับเพื่อนๆ แต่ทำเป็นแนวทางนะครับ เผื่อใครยังใช้อยู่นะครับ ก็ลองดูตามนะครับ ถ้าทำไม่ได้ก็ไปร้านมือถือทั่วๆไปนะครับ เพื่อนๆ ไปอุดหนุนร้านมือถือได้นะครับ เพราะว่าคนเราดูคลิปทุกคนอาจจะไม่เข้าใจกันทุกคนก็ได้นะครับ หรือว่าลองไปดูหลายๆคลิปที่ผมลงไว้นะครับ ก็ประกอบเครื่องนะครับ อันนี้ก็ ประกบจอเข้าไปนะครับ ก็เสร็จนะครับ จากเครื่องสีขาวเป็นเครื่องสีดำนะครับ ก็สวย แล้วก็รอให้กาวมันแห้ง หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะครับ อันนี้ก็สวยเลยนะครับ เปลี่ยนสีขาวเป็นสีดำนะ แล้วก็ได้ตัวบอดี้กลางอันใหม่นะครับ ปุ่ม กดก็ใช้ได้ปกติ ก็เผื่อเพื่อนๆมีโทรศัพท์รุ่นเก่าๆก็ลอง มาทำนะครับ อันนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อย ก็โอเควันนี้ก็สวัสดีนะครับผม อย่าลืม กดติดตามกด ซับสไครบ์ ฝากกันด้วยนะครับ